โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผม อยู่กับ Estiler นะครับ กับเกม Inside นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเกม แนว puzzle นะครับ โอเค เกมนี้จะเป็นเกมแบบเราต้องเล่นรับบทเป็นเด็กคนหนึ่งนะฮะที่ อะไรอะสไลด์มาจากก้อนหิน เราเป็นใครกันแน่นะฮะ ก็เหมือนว่า เราจะต้องเข้าไปในที่ ใจกลางของ เกาะหรืออะไรสักอย่างนะ เหมือน ผู้คนบนโลกนี้จะโดนควบคุม จากอะไรบางอย่าง เราต้องไปช่วยหรือเปล่า อันนี้ก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะ แต่เราก็ ต้องลองเล่นดู เฮ้ย หน้าผาเอ้ย เดี๋ยวรีบรีบรีบเดี๋ยว ไม่ใช่อะไรนะกลัวต้นไม้หักเมื่อกี้ โอเคเราวิ่งไปเราจะวิ่งไปไหนนะ เหมือนคนในโลกนี้มันอุ๊ย หนาม ผ่านได้ไหม โอเคไปสไลด์สไลด์ เนี่ยเหมือน คนกำลังโดนจับหรอ ตอน สเตลครับผม ปุ๊บ ไป โอเค ดูเขาจับคนไปทำอะไรไม่รู้อะ โอเค นี่มันเครื่องอะไรกันแน่เนี่ย แล้วนี่เราอยู่ในป่าอุ้ย เฮ้ยมันรู้เหรอ เฮ้ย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  เดี๋ยว เราวิ่งไปเนี่ย ไป เกมนี้ก็บังคับง่ายนะครับผมเป็นบังคับลูกศร ขึ้นลง ซ้ายขวาหน้าหลัง โอเคกระโดด ไปตู้เย็นเหรอ ตู้เย็นไม่ได้ เอาแล้วไงเราทำไงอ่ะ ตัวอะไรได้บ้างอ่ะ ดันตู้เย็นได้ไหม ทำอะไรเดี๋ยวนะต้องทำอะไร มันต้องขึ้นไปนะฮะแต่ว่า กดอะไรอ่ะกดอะไร โดด เดี๋ยวนะมันไม่กดไม่ได้ What Control อ๋อนี่ไงกด control นี่ฮะ โอเค กด control นะครับ มันบอกให้เรากดอะไรเมื่อกี้ โอเคเรา <coughs> เอา อุ้ย ตกซะสูงเลยเจ็บปะนะ ไม่มีหมาด้วยครับ ข้างหน้าเขียนว่าตัวยู เรา ต้องไปละ โอเคไม่เห็นเรา เฮ้ยหมา มันได้กินเราวะเนี่ย นี่เราต้องสายลง โอ้ค่อยๆ มันต้องรีบหนีนะครับ ปึ๊บ โดด เอ้า ไปไงอ่ะ โดด What โดดได้ไหมไม่ได้ อ้าวเฮ้ย หายละ เอ้า จะบอกให้เราโดดแบบ โดดอ่ะ อ้าวโดดไม่ได้ คืออะไร อันนี้ก็ได้ไม่ได้ เดี๋ยวนะเราลืมอะไรบ้าง กล่องเหรอ อ๋อนี่ไง อย่างที่บอกนะครับเกมนี้เป็นแนว puzzle เอ้ยไหล นี่เป็นเกมแนว puzzle นะก็ ต้องลองหาสำรวจดูว่า รอบๆนี้มีอะไรให้เราใช้ได้บ้าง อันนี้ ถือว่าน่าสนใจนะ เฮ้ยเราไหล เฮ้ยผมว่ามันเห็นเราแล้วอะ ชิบหายแล้วไป เฮ้ยไม่นะหมามาแล้ว วิ่งเดี๋ยวครับผมวิ่ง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 เฮ้ยชี้ โอ้ย เกือบ อุ้ยยังลึก เกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โห พวกนี้มันไม่ยอมปล่อยเราเลยครับเมื่อกี้หมามัน ได้กัดตูดมา เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันบอกเหมือนจะจำได้ว่ามี กับดักแถวนี้ ต้องระวังนะครับ เกมนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันไม่ใช่เกมผีอะเป็นเกม puzzle ครับ <laughs> แต่ค่อนข้างตื่นเต้นนิดนึงนะ โอเคเราต้องรีบวิ่งนะ เฮ้ยหายแล้วรถมา มันเห็นเราแล้ว วิ่งดิวิ่ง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  เฮ้ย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  หลบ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  โอ้ ดีแล้วไม่เห็นนะ เกมในนี้มีอะไรไหม ไม่มี นอนตรงนี้ได้ไหม <laughs> เป็นป่าสูง ต้นไม้ที่สูงมากเลยเนี่ย เจแอนวูด แล้วมันจอดรถตรงนี้ด้วยชิบหายละ ไปไงเนี่ย นะไปไงอะ ย่องย่องอันนี้มันย่องให้เองนะ ไปไงอะ โอเคเขาดับรถเลย ต้องย่องย่องอันนี้ต้องย่องปะ ย่องไป <laughs> เอาย่องย่องไอ้เหี้ยประเทศแล้ว ไม่นะ เอ้ยโดด ไปครับวิ่งดิเอ อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย อ๋อวิ่งวิ่งวิ่ง นึกว่าให้ซ่อนบ้าเอ้ย ทันไหมเนี่ย ไม่นะ เฮ้ยเฮ้ยปืนปืนโอ้โห ใช้ปืนเลยเหรอ โหทั้งหมา ทั้งปืนในเวนเฮ้ยเฮ้ย วู้ฮู้ย เฮ้ย เจอน้ำ ช่วยด้วย จมลง โอ้ เดี๋ยวไม่ออก เออ โอเค ใต้น้ำมีอะไรบ้างขออนุญาตนะ ดำน้ำหายใจหายใจลึก เอ้าตาย กำ เฮ้ยแต่ข้างล่างมีอะไรวะ เดี๋ยว มีข้างล่างมีอะไรนะ มีเส้นสีเหลืองๆอยู่ เราดู ยาวลึก น่าจะพอได้เนอะหนึ่งสอง ลูก นี่ โอ้ โอเค เครื่องอะไรวะเนี่ย ไข่เหรอ หายใจแทบไม่ออกเลย ตู้เย็น โอเคเราตันตรงนี้ โดดได้ไหมอ้าวเฮ้ย เฮ้ย อ๋อนี่ไง อื้อหยออึบซาอึบซา อ่ะไปไปไป ใช้แรงออกแรง เย่ เป็นท่อนไม้นะผม มันคืออะไรนะอันเนี้ย โอเคดึงออกมาอ้าวพังแหละ ทำอะไรพังวะเนี่ย น่าจะ เครื่องอะไรสักอย่างนะปั่นไฟหรือเปล่า แต่เราต้องไปดูอันข้างหน้าก่อนนะมันเกิดอะไรขึ้น โอเคต้องดำน้ำก่อน ไปหนึ่งสอง โอ้ย โอเค ข้างล่างไม่น่ามีอะไรแล้วนะ เราต้องดำน้ำ ดำน้ำดำน้ำ หนึ่งสอง โอ้ เดี๋ยวนะคงไม่เห็นใช่ไหม หายใจให้ไม่ออก เออ ทำไมเล่นเกมเหนื่อยไปวะเล่นไปเหนื่อยไป เฮ้ยอะไรอะ หมูเหรอ หมูตาย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย หมูตายครับคุณผู้ชม อันนี้เราอยู่ที่ถนนใหญ่แล้วก็ ข้างล่าง โอ้เจ็บปะเนี่ย sorry ตอนนี้เราเข้ามาในฟาร์มหรือเปล่าฟาร์มข้าวโพดแล้วนะ โอเค แอบอยู่ในฟาร์มดีกว่านะ ไม่รู้ว่าพวกนั้นมันจะจับเราไปทำไมนะ เราไม่ยอมโดนควบคุมหรอก พวกชั่วร้าย ป่าข้าวโพด เฮ้ยไอตัวอะไรอะ อะไรทองทองเลย อ๋อหิ่งห้อยหรือเปล่า หิ่งห้อยเหรอผีเสื้อ มันตามเรามาทำไม ตัวอะไรวะเนี่ย เนี่ย หนู ไก่อ๋อไก่นึกว่าตัว จิ๊บจิ๊บ เจี๊ยบนี่หว่า โอเคมีไฟ อะไรอ่ะ อุ้ยหมูตายเต็มเลย หมูตายครับพี่น้อง ฟาร์มนี้เขาเป็นอะไรกันแน่เนี่ย โรคระบาดหรืออะไร อุ้ยเชือก เดี๋ยว เปิดประตูเปิดได้ปะ ไม่ได้ แล้วทำไมไก่มันเยอะจังเลย ไป โอเคจับเชือก โอเคไต่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สองจิ้วเอ้ากระโดดไงวะหนึ่งสองปิ้ว โอเคเราเข้ามาแล้วนะครับในโรงนา ข้างล่างมีคันโยกเราลงได้ไหม ไม่ลง เสียงยังดังครับ ไม่น่าจะมีใคร อุ้ย ได้ยินเสียงแมงวีแมงวันเต็มเลย อะไรตายวะ อันนี้เครื่องปั่นไฟ อันนี้ กดได้ปะ ดึงโอเคปั่นไฟ โอเคได้ละ เครื่องปั่นไฟใช่ไหมสรุป นี่เราขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ โอเคเราน่าจะกดคันโยกก่อน ข้างบนมีกล่อง อ๋อ ยังไงวะเนี่ย คืออะไรอ่ะ เครื่องปั่นสีเครื่องสีข้าวเนี่ย โดดได้ปะ อ้าวไปไงเนี่ย แล้วเมื่อกี้ถ้ากดคันโยกเพื่อ คืออะไร เพื่ออะไรนะฮะ เพื่ออะไรวะงง เอ้า อ๋อนี่ไงหรือมันต้องผลักลงมาเหรอ อีกรอบดิ ใกล้ใกล้แล้วมั้ง ลงมาดิวะ เห็นได้เลย เอ้าอะไรวะ แค่ขยับเลยมั้ยเนี่ย ฮะ เกิดอะไรขึ้นนี่ มีอะไรจับได้ไหมเนี่ย ขึ้นไปได้ไหม อ๋อนี่ไง โอเคเราออก ไปไหนนะลูกไก่เหรอ ไก่เข้ามาได้ไหมเฮ้ยเข้ามาได้ ยังไงต่อ ไข่เต็มเลย เอาให้มันไปกินข้าวเหรอ ให้มันกินข้าว แล้วไก่มันตามเราทำไมวะเนี่ย คืออะไร อย่าตามมา ไปกินข้าวไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้า อ๋อเฮ้ย อ๋อมันดูดลูกเจี๊ยบอ่ะดูดมา ดูด้วยดูดด้วย ยิงยิงยิงโอ้โห ปืนลูกไก่เนี่ย โอ้ยโคตร เอาลูกไก่มาทำกระสุนอย่างฮาเลย โอเค เอาขอบคุณมากเลยเพื่อน เราต้องจากลากันตรงนี้สินะ ลาก่อน ลาก่อนนะเพื่อน เราต้องไปละ โอเค เราจะไม่เจอกันอีก เราได้ลูกไก่ช่วยไว้นี่ กดจะออกมาได้ puzzle นะ puzzle จริงๆ เมื่อกี้บอกเลยว่ามั่วนะมั่ว ไม่คิดว่าตรงนู้นมันจะดูดได้อันนี้เราต้องโดดใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยโดดลงตรงกองหมูแน่เลยหนึ่งสอง โอ้ โอเคเฮ้ยอะไรอ่ะ อีหนอน อี อุ้ย อุ้ยยัง อย่าแหยงอ่ะหนอน อุ้ยอุ้ยไปดีกว่า อุ้ยดูหนอนดิโหตัวอย่างใหญ่ หนอนอยู่พยาธิวะน่ะเชี่ย โคตรเฮ้ยเราต้องดึงเหรอ อุ้ยไม่กล้าจับเลยวะ โหดูดิ พยาธิเหรอ โอ้โห อุ้ยอุ้ยเหี้ยเลย น่ากลัว โอเค อ๋ออะไรวะน่ะหนอนเหรอ หนอนหรือไส้เดือนวะน่ะเพื่อน มันจะทำอะไรเราไหม ไม่ทำอะไรเรา ไปรีบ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 ไป ไม่มีอะไร ไปไป เอ้ย ตัว โอเค หวังว่าจะไม่มีตัวอะไร มาทำร้ายเรานะ ไป อ่อนไม่น่ากลัวอย่างอ่อน เฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ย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 เอ้า หมูเหี้ยนี่ อะไรอ่ะอยู่ดี ตั้งอ่ะ อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ โดด อุ้ย โดด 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 เอ้ย ไปไหนละ อุ้ย โดดเลย โดดเลย โดด อะไรวะเนี่ย โดดเลย อ้าว ตาย แค่หมูมันเหมือนโดนควบคุมอ่ะควบคุมสมองอ่ะ เดี๋ยวนะเราต้องทำอะไรอ่ะเข้าได้ปะ อ๋อดึงอุ้ย อย่าแหยง อ๋อเอ้ยยังไม่ตายเหรอ อ้าว